จากุซี่ big บอกว่าจากุซี่ใหญ่ค่ะ
เจ้ยพักที่นี่นะคะ อุนแกตนอมองดีนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊า
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มามาเที่ยวใช่ไหมคะ Vacances
Vacances, ouais.
Vacances week-end
Ouais, un grand week-end.
โอเค โอเค นี่ค่ะ มาชมที่พักของเจ้ยค่ะ มาดูกันค่ะป๊าป๊าสองชั้นใช่ไหมดูสเต
Euh, ouais, je crois qu'il y a une chambre.
โอเค มาดูห้องครัวค่ะอ่าเวลาเจ้ยจะเช่าหรือว่าเจ้ยจะพักนะคะ เจ้ยก็ต้องมีห้องครัวให้ด้วยค่ะ มีเครื่องทำกาแฟ มีเตาไมโครเวฟล้างจานค่ะอืมอ่าถ้วยจานกบ โอเคค่ะ นี่ห้องค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ มีข้างนอกด้วยค่ะ อากาศดีค่ะ ติดเขาติดทะเลค่ะ จะพักที่นี่นะคะ สี่วันสามคืนค่ะ เดี๋ยวลงไปดูห้องข้างบนกันค่ะ ห้องลูกสาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายค่ะ ขึ้นไปชั้นสองค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ ห้องชั้นสองค่ะ ว้าว สวยไหมป๊า โอเค สวยสะอาดค่ะ ห้องอาบน้ำค่ะ ห้องน้ำค่ะ โอเค ใช้ได้ค่ะ จูจูสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
Bonjour.
<laughs> มากินอาหารเช้าด้วยกันค่ะ นี่ค่ะอาหารเช้าของเจ้ยนะคะ มีกาแฟมีน้ำส้ม แล้วก็มีขนมปังช็อกโกแลต แล้วก็มีครัวซองค่ะ มีเอ่อพายแอปเปิลค่ะ แล้วก็มีพาย อันนี้พายอะไรปะพายแอปเปิลเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีครัวซองครีมชีสนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เก้า เก้าโมงเช้าค่ะ อากาศเย็นอยู่ค่ะ ค่ะ โรงแรมนี้ก็มีซาวน่าด้วยนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ขนาดเจอยืนยังร้อนเลยค่ะ ห้องอาบน้ำเย็น ห้องอาบน้ำร้อนค่ะ
ห้องอบไอน้ำค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ
นี่นะคะ
นี่ก็ห้องอาบน้ำล้างตัวนะคะ เวลาอบไอน้ำเสร็จค่ะ
เหมือนกันค่ะ ดูไอ้น้ำค่ะ Oh my god เปื่อยเลยค่ะ เจอเข้าไปค่ะ ดีมากๆค่ะ โรงแรมที่นี่ค่ะ นะคะ มีที่ออกกำลังกายด้วยค่ะที่นี่ค่ะ สระว่ายน้ำเราไปดูข้างนอกนะคะ บรรยากาศที่นี่ค่ะ ป๊าป๊าวันนี้จะไปไหนคะ ไปซาวน่าไหม
Sauna
ซาวน่า เอะอามัมเหรอ
Hammam.
อามัม <laughs> ไปกันเลยค่ะ ไปเล่นน้ำซาวน่าอามัมกันค่ะ นี่ค่ะ ไปห้องซาวน่ากันค่ะ นี่ค่ะ ห้องซาวน่าอย่างใหญ่เลยค่ะ ร้อนนะคะ จะรีบถ่ายรีบออกไปค่ะ นี่ค่ะ ถ่านหินนะคะ ป๊าป๊าไปเลยค่ะ ซิทดาวเลยค่ะ ป๊าป๊า
Turn for.
เดินจะมันแล้วค่ะ อย่างร้อนเลยค่ะ ดูค่ะ เปียกหมดแค่แวดแล้วค่ะ เหงื่อชุ่มแล้วค่ะ สบายไหมคะป๊าป๊า สบายไหมคะ
สบายสบาย
ร้อนเนาะ
Ouais, là.
เจ็ดสิบห้าองศาค่ะ ร้อนมากๆค่ะ
seventy-five degree.
เนี่ย ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอบไอ้น้ำต่อค่ะ
ห้องพัก ห้องนั่งชิลๆค่ะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ เงียบสงบดีค่ะ
สระว่ายน้ำข้างนอกก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้อากาศหนาวค่ะ ก็ยังเล่นไม่ได้ค่ะ ก็จะเปิดก็เดือนมิถุนาค่ะ สวยมากๆค่ะ อบไอน้ำค่ะ มองไม่เห็นอะไรค่ะ มีแต่ไอน้ำค่ะ อันนี้คุณสาค่ะป้าป้า ออกไปน้ำนะคะเจ้ย เหงื่อชุ่มเลยค่ะ
เล่นน้ำค่ะ สระว่ายน้ำค่ะ มีฟองให้นวดด้วยค่ะ จากุซซี่ค่ะ จากุซซี่ใหญ่ค่ะ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็หิวค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากๆค่ะ มากินอาหารทะเลกันนะคะ หอยนางรมก็มีค่ะ แต่วันนี้มีตัวเล็กนะคะ มีปูด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เจ๊ล้างก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใจมาทะเลก็ไม่พลาดนะคะ ไข่ปูค่ะ เต็มท้องเลยค่ะ มีหอยนางรมด้วยค่ะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆฉ่ำๆค่ะ มีกุ้งหลายส่วนเลยนะคะ ซาซิมิค่ะ โอ้ยลมเย็นมากๆค่ะ น้ำพริกซีฟู้ด น้ำพริกเผา หอมเจียวค่ะ พิซซ่าก็มีค่ะ นี่ค่ะ มีไข่ มีขนมปังนะคะ มีปลาค่ะ มีกาเล็ตละปะ โอเค กาเล็ตค่ะ มีขนมค่ะ นาพิจี กาเล็ตค่ะ ค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆนะคะ มาม่าปูค่ะ เจ๊แกะปูเมื่อวานนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ มีสลัดค่ะ คุณลูกนะคะ เนื้อค่ะ เนื้อสเต็กค่ะ เจอก็ไม่พลาดค่ะ มีก้อยค่ะ ก้อยเนื้อค่ะ มีข้าวน้ำปลานะคะ คุณสามีเลปัชโฟมาดนะคะ ผักด้วยค่ะ อร่อยกระเจ้ยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ
โรงแรมชื่อ Residence and Spa Houlgate ค่ะ อยู่ที่นอร์มองดีนะคะ ทางเหนือของฝรั่งเศสค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ร่มรื่นมากๆค่ะ ต้นไม้เยอะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะ Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ